สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูธนานันต์จำปา หรือครูแฟง ครูผู้ช่วยกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนเตรียมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนพวกเราเกี่ยวกับเรื่องอารยธรรมจีน สิบ ราชวงศ์ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้านักเรียนนึกถึงอารยธรรมจีน นักเรียนจะนึกถึงอะไรครับ บางคนอาจจะนึกถึงซาลาเปาอ่ะบางคนนึกถึงตะเกียบไว้คีบอาหาร หรือบางคนนึกถึงชุดกี่เพ้าใช่ไหมครับ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ ล้วนเป็นเอกลักษณ์แล้วก็อัตลักษณ์ของอารยธรรมจีนนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยครูจะพาเรียนเนาะว่าทำไมอัตลักษณ์เหล่านี้ถึงถูกสร้างสรรค์แล้วก็สั่งสมมาอย่างยาวนานครับ อย่างแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาอารยธรรมจีนเนี่ย เราต้องมาเรียนรู้เรื่องของที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศจีนกันก่อนนะครับ นักเรียนสังเกตจากแผนที่นะครับ จะเห็นว่าทางด้านตะวันออกเนาะจะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิก ส่วนทางด้านตะวันตกทางนู้นเลยนะครับ จะเต็มไปด้วยอะไรครับ เต็มไปด้วยเทือกเขาและทะเลทรายนะครับ ส่วนทางด้านตอนบนและตอนล่างนะครับ จะเป็นที่ราบสูงเนาะ ซึ่งจากที่คุณครูกล่าวมาเนี่ย มันเหมือนอะไรครับนักเรียน เหมือนป้อมปราการธรรมชาตินะครับ ที่กันอะไรครับ กันคนจีนไม่ให้ออกไปภายนอกนะครับ แล้วก็กันคนภายนอกที่จะเข้ามาประเทศจีนนะครับ ดังนั้นปัจจัยนี้เองนะครับที่ทำให้อารยธรรมจีนนะครับ ที่สร้างสรรค์มาอย่างยาวนานเนี่ยไม่ค่อยได้รับการผสมผสานจากอารยธรรมอื่นเลยมีความเป็นเอกลักษณ์ครับ ครับ แน่นอนนะครับ อารยธรรมของโลกยุคโบราณทุกพื้นที่นะครับ มักเป็นอารยธรรมลุ่มแม่น้ำ ประเทศจีนก็เหมือนกันครับ ประเทศจีนนะครับ อารยธรรมโบราณเนี่ยตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำหวางเหอหรือฮวงโหนั่นเองนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยดินเลิศนะครับ ซึ่งเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะกับการทำการเกษตร ซึ่งดินเลิศเนี่ยเป็นดินที่มีสีเหลือง ดังนั้นแม่น้ำฮวงโหนะครับ จะมีอีกชื่อหนึ่งก็คือแม่น้ำเหลืองนั่นเองนะครับ โดยที่ชื่อนี้ก็มีที่มาจากดินตะกอนสีเหลืองของดินเลิศ ซึ่งก็จะถูกพัดพาไปนะครับเนาะไปกับสายน้ำนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญแม่น้ำฮวงโหหรือแม่น้ำฮวงโหเนี่ยนอกจากให้คุณทางด้านการทำการเกษตรเนาะด้านโทษก็มีเหมือนกัน ยามฤดูน้ำหลากนะครับแม่น้ำฮวงโหเนี่ยมีฤดูน้ำหลากที่รุนแรงนะครับ สร้างความเสียหายกับทรัพย์สินของประชาชน ดังนั้นเลยมีอีกหนึ่งชื่อว่าแม่น้ำวิปโยคนั่นเองครับ เรามาเริ่มที่สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ประเทศจีนเนาะเราพบหลักฐานโบราณนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของโครงกระดูกมนุษย์โบราณนะครับ เราเรียกอีกหนึ่งชื่อว่ารามาพิเทคุสนั่นเองนะครับเนาะซึ่งเป็นมนุษย์ยุคโบราณเนาะยกตัวอย่างเช่น มนุษย์ยวนโหม่นะครับ ซึ่งมีอายุประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนปีก่อนเนาะหรืออีกมนุษย์หนึ่งที่ดังมากคือมนุษย์ปักกิ่งนะครับ ชื่อดังมากเลยจะมีอายุประมาณ สี่แสนปีก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นหลักฐานสำคัญในเรื่องของยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ หลังจากนั้นประเทศจีนก็เริ่มมีการตั้งชุมชนนะครับ โดยที่ชุมชนยุคเริ่มแรกของจีนเนี่ยจะมี สอง วัฒนธรรมที่สำคัญ คือวัฒนธรรมหยางเชาแล้วก็หลงซานนั่นเองนะครับ ซึ่งวัฒนธรรม สอง วัฒนธรรมนี้ครับเริ่มมีการทำไมครับเพาะปลูกการสร้างบ้านเรือนนะครับ การสร้างเครื่องมือจับปลารวมถึงการ สร้างเครื่องปั้นดินเผานั่นเองนะครับ วัฒนธรรมหยางเชากับวัฒนธรรมหลงชานนะครับ เรามาดูกันว่ามีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับ วัฒนธรรมหยางเชาเนี่ยจะอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำฮวงเหอนะครับ ส่วนวัฒนธรรมหลงชานเนี่ยจะอยู่แม่น้ำฉางเจียงนะครับ ซึ่งวัฒนธรรมหยางเชาเนี่ยจะมีเอกลักษณ์คือเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นลายเลขาคณิตนะครับ หรือว่าลายเชือกทาบต่างๆ แต่ถ้าหลงชานนะครับ เครื่องปั้นดินเผาของเขาเนี่ยจะเป็นภาชนะสีดำขัดเงา แล้วก็ภาชนะสามขานั่นเองครับ สมัยต่อมานะครับคือสมัยกึ่งประวัติศาสตร์นะครับคือเริ่มต้นที่ราชวงศ์เซี่ยนั่นเองนะครับราชวงศ์เซี่ยเนี่ยไม่พบตัวอักษรนะครับดังนั้นเลยทำให้เข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่พบคือพวกหลักฐานที่เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากสำริดนั่นเองครับ ยุคประวัติศาสตร์นะครับ จีนเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ในสมัยราชวงศ์ชางนะครับหรือซางนั่นเองนะครับเนาะการที่จะเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ได้ คือต้องมีอะไรครับนักเรียน การบันทึกตัวอักษรนั่นเองนะครับ ซึ่งในสมัยราชวงศ์ชางนะครับเนาะมีการค้นพบตัวอักษร ซึ่งเป็นตัวอักษรภาพบนกระดองเต่าหรือกระดูกสัตว์นั่นเองนะครับ ซึ่งนักประวัติศาสตร์เนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นกระดูกที่ใช้ในการเสี่ยงทายต่างๆ นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ในราชวงศ์นี้นะครับก็มีการทำปฏิทินฤดูกาลนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากต่อการทำการเพาะปลูกนั่นเองครับ ราชวงศ์ต่อมานะครับ ราชวงศ์ที่ สอง คือราชวงศ์โจวนั่นเองนะครับ โจวเนี่ยปกครองจีนเป็นเวลายาวนานนะครับ ในยุคนี้เนี่ยมีเกิดสิ่งที่สำคัญอย่างแรกคือเรื่องของลัทธิโอรสสวรรค์นั่นเองนะครับเนาะหลักความเชื่อโอรสสวรรค์เนี่ยจะเป็นแนวความคิดของผู้ปกครองเนาะว่าสวรรค์จะส่งคนนะครับมาปกครองประชาชนนั่นเองนะครับ ต่อมาในยุคนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญคือยุคเรื่องของปรัชญานะครับ ยุคนี้มีคำกล่าวว่าเป็นยุคร้อยปรัชญานั่นเองนะครับเนาะซึ่งมีทำไมครับ มีปรัชญามากมายที่เกิดขึ้นโดยสำนักที่สำคัญคือสำนักของคงจื้อนะครับเนาะที่สอนลัทธิคงจื้อ สำนักของเล่าจื้อที่สอนเรื่องของลัทธิเต๋านั่นเอง สามนะครับราชวงศ์ฉินนั่นเองนะครับเนาะฉินเนี่ยเป็นการรวมกันของจีนที่เป็นปึกแผ่น ซึ่งเราเรียกว่าการปกครองแบบจักรวรรดินะครับเนาะกษัตริย์สูงสุดเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าฮ่องเต้ โดยปฐมกษัตริย์ที่สำคัญคือจินซีฮ่องเต้นะครับจินซีฮ่องเต้เนี่ยมีการทำให้จีนเป็นปึกแผ่นโดยการหนึ่งใช้ระบบชั่งตวงวัดที่เหมือนกัน ใช้ระบบภาษีที่เหมือนกัน รวมถึงใช้ภาษาเหมือนกันทั้งประเทศด้วย นอกจากนี้ยังมีการให้ต่อเติมกำแพงเมืองจีนที่มีอยู่แล้วนะครับเพื่อเป็นการป้องกันอารยชนที่อยู่ภายนอกนะครับไม่ให้เข้ามาภายในประเทศจีน นอกจากนี้เนี่ยยังมีการเผาตำราขงจื้อเนาะแล้วก็มีการปกครองอย่างเข้มงวด สี่นะครับราชวงศ์ฮั่นนะครับราชวงศ์ฮั่นเนี่ยถือว่าเป็นสมัยที่จีนมีความเจริญรุ่งเรืองสูงนะครับเนาะเริ่มตั้งแต่เริ่มมีการฟื้นฟูขงจื้อที่ถูกทำลายไปสมัยราชวงศ์ฉินนะครับในสมัยนี้เนี่ยก็มีการฟื้นฟูขงจื้อก็เริ่มมีการสอบจอหงวน ซึ่งเป็นการสอบเข้ารับราชการนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นสำคัญต่อโลกใบนี้ก็คือเรื่องของเส้นทางสายไหมนะครับที่เชื่อมระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกนั่นเองนะครับ ห้านะครับราชวงศ์สุยนั่นเองนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ราชวงศ์สุยเนี่ยจีนนะครับเนาะจะเข้าสู่หนึ่งยุคที่พวกเรารู้จักกันดีคือยุคสามก๊กนั่นเองนะครับดังนั้นพอเกิดราชวงศ์สุยเนี่ยก็เริ่มมีการอะไรครับรวมจีนให้เป็นปึกแผ่นอีกหนึ่งครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยสมัยราชวงศ์สุยเนี่ยปกครองจีนไม่นานครับผลงานที่สำคัญคือการขุดคลองของชื่อว่าต้ายุ่นเหอนั่นเองนะครับซึ่งสามารถเชื่อมระหว่างจีนเหนือกับจีนใต้นั่นเองนะครับ หก ราชวงศ์ถังนั่นเองนะครับ ราชวงศ์ถังเนี่ยถือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดเลยนะครับ ถือว่าเป็นยุคทองไม่ว่าจะเป็นด้านจิตรกรรม ด้านงานศิลปะ รวมถึงด้านพระพุทธศาสนานะครับ เพราะว่าในราชวงศ์ถังเนี่ยมีพระคนหนึ่งนะครับ คือพระเซี่ยนจางนะครับเนาะได้เดินทางไปที่ชมพูทวีปเพื่อนำพระไตรปิฎกกลับมานะครับ ซึ่งเราจะรู้จักกันอีกหนึ่งชื่อก็คือพระถังซัมจั๋งนั่นเองครับ เจ็ดนะครับราชวงศ์ซ่งนะครับราชวงศ์ซ่งเนี่ยผลงานที่สำคัญของเขาคือเริ่มมีการประดิษฐ์ดอกไม้ไฟนะครับโดยใช้ดินปืนนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีสิ่งที่โดดเด่นคือเรื่องของภาพวาดและเครื่องกระเบื้องนะครับซึ่งถ้าตรงกับสมัยประเทศไทยก็คือจะเรื่องของยุคสุโขทัยนั่นเองนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่สำคัญของราชวงศ์ซ่งคือประเพณีการลัดเท้าสตรีนั่นเองนะครับซึ่งชาวซ่งเนี่ยมีความเชื่อว่าผู้หญิงที่จะสวยเนี่ยต้องมีเท้าเล็กเหมือนกีบบัวนั่นเองครับ แปด ราชวงศ์หยวนนะครับ ราชวงศ์หยวนเนี่ยเป็นราชวงศ์แรกที่ไม่ใช่คนจีนโดยทั่วไปนะครับ แต่เป็นชาติอื่นที่อยู่ทางตอนเหนือนะครับ คือชาติมองโกนั่นเองนะครับ กษัตริย์สำคัญคือกุ๊บไลข่านนั่นเองนะครับ ในสมัยราชวงศ์หยวนเนี่ยสิ่งสำคัญคือเริ่มมีการเข้ามาของชาวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะมาโคโปโลนะครับ ชาวอิตาลีซึ่งมาทำงานในราชสำนักนะครับ เก้า ราชวงศ์หมิงนะครับเนาะราชวงศ์หมิงเนี่ยเป็นราชวงศ์ของคนจีน ซึ่งขับไล่ราชวงศ์หยวนออกไปเนาะในราชวงศ์หมิงนะครับเนาะสิ่งสำคัญคือเรื่องของการเดินเรือมีความเก่งกาจมากนะครับเนาะเรามีขันทีที่สำคัญชื่อเจิ้งเหอเนาะสามารถมีกองเรือขนาดใหญ่แล่นไปถึงแอฟริกานะครับโดยถ้าตรงกับประเทศไทยคือสมัยอยุธยานั่นเองนะครับเขาแล่นเรือมาถึงอยุธยาบ้านเราด้วยนะครับนอกจากนี้ในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือเป็นยุคทองของเรื่องของวรรณกรรม วรรณกรรมที่สำคัญที่เราเรียนมาเนี่ยจะอยู่ที่ยุคนี้หมดเลย เช่น สามก๊กไซอิ๋วนั่นเองครับ สิบ ราชวงศ์ชิงนั่นเองนะครับ ราชวงศ์ชิงเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ใช่คนจีนอีกแล้ว แต่เป็นชาวแมนจูนะครับเนาะ ถ้าเราสังเกตว่าทำเอกลักษณ์ของชาวแมนจูคือผู้ชายที่ทำไมครับ ถักเปียไปด้านหลังนะครับเนาะหัวล้านเนาะนะครับ อันนี้คือชาวแมนจูนะครับ ชาวแมนจูปกครองจีนช่วงแรกเนี่ยก็สามารถขยายอาณาจักรออกไปได้ใหญ่มากเลยนะครับ แต่สุดท้ายก็ทำไมครับ มีการฉ้อราษฎร์บังหลวงเนาะ จักรพรรดิองค์สุดท้ายคือปูยีนั่นเองนะครับ ในสมัยนี้นะครับก็ตรงกับการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกนะครับ จีนต้องถูกการ ลุกรานของชาติตะวันตกเป็นจำนวนมาก เลยทำให้เกิดสงครามที่สำคัญของจีน คือสงครามฝิ่นระหว่างจีนกับอังกฤษนะครับ ซึ่งสุดท้ายประเทศจีนแพ้ครับ เลยทำให้ราชวงศ์ชิงเนี่ยก็สิ้นสุดลงนั่นเองครับ เพื่อไม่ให้ลืมนะครับ คุณครูก็มีกิจกรรมที่จะมาทบทวนความรู้ของพวกเรานะครับ ผ่านกิจกรรม Sing a Song นั่นเองนะครับ โดยที่พวกเราจะมาร่วมกันร้องเพลงนะครับ เกี่ยวกับอารยธรรมจีนนะครับ โดยจะเป็นเพลงหวานเย็นของวงไม้นั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาร้องกันเลย
การประดิษฐ์อักษรราชวงศ์ชาง รักอนัสวรรณระบบปนา ปรัชญาและสำนักยุคแห่งปัญญาราชวงศ์โจ จีนเป็นจักรวรรดิกำแพงเมืองจีนแค่บัณฑิตคงจือและเผาตำลาเปลี่ยนแปลงมาช่วงตรงวัดระบบเดียวกันราชวงศ์ชินใช่ไหม ส่วนการซ้ำจองเงินและเส้นทางสายไหมราชวงศ์ฮั่นผาแดน พูดมาหาอย่างอันเชิญพระไตรปิฎกในยุคทางจนทรงรัฐเท้าทรงออกส่วนคือร้องยืนมังโคโปโรเดินทางมองโกปกคองราชวงศ์มิงจึงห้างพร้อมด้วยกองเรือสำรวจไกลส่วนชิงแมนจูเขาก็ขี่ชาวจีนและก็ส่งคำฟินชิงพัง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนเรื่องอารยธรรมจีนในวันนี้นะครับ คุณครูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ นอกจากนี้นักเรียนอย่าลืมทบทวนที่คุณครูสอนนะครับ แล้วพบกันสวัสดีครับ